สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ มารับประทานอาหารเช้ากันค่ะ มาดูกันว่ารายการอาหารวันนี้มีอะไรนะคะ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่เช่นเดิมจากนาตัวเอง กล้วยน้ำว้าสุก สุกไม่มากนะคะ จากสวนตัวเอง ต้มยำน้ำข้นปลานิลนะคะ แล้วก็น้ำขิงนะคะ อุ่นๆ แล้วก็ถั่วลิสงคั่ว นี่ซื้อถั่วมาจากห้างแล้วก็มาคั่ว มาอบนะคะ ใช้ฝาอบ ก็ปลอดจากเชื้อรานะคะ เพราะทำเอง ขั้นตอนการต้มยำปลานิลนะคะ ก็ล้างปลานิล ขอดเกล็ดและเอาไส้ออกให้เรียบร้อย ล้างให้สะอาดหั่นออกเป็นท่อนๆ ตัวละ 3-4 ท่อนนะคะ เพื่อสะดวกในการรับประทาน หลังจากนั้นก็ต้มน้ำให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้ว ก็ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็น้ำพริกเผาลงไปนะคะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกขี้หนูบุบนะคะ สัก 7-8 เม็ด แล้วก็น้ำพริกเผาสัก 1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ลงไปในน้ำแกง เมื่อน้ำเดือดอีกครั้งก็ใส่ปลานิลที่ล้างสะอาดและหั่นเป็นชิ้นๆ ลงไปนะคะ หลังจากนั้นต้มต่อไปจนปลาสุก ก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก มะขามก็จากบ้านเราเองนะคะ มีมะขามเปรี้ยว ทำเป็นมะขามเปียกไว้นะคะ น้ำมะขามเปียก แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวใส่น้ำปลาเล็กน้อย ไม่เค็มมากตามความชอบของแต่ละครัวเรือนนะคะ หลังจากนั้นก็บ้านนี้ไม่ใช้ผงชูรส ก็ใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลทรายสัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เกลือสักครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อให้รสชาติเข้มข้นขึ้น หลังจากปลาสุกทุกอย่างสุกหมดแล้วก็โรยผักชีต้นหอม ผักชีฝรั่งนะคะ หรือเรียกว่าผักชีใบหยักที่ใบคมๆ นะคะ เรียกว่าผักชีฝรั่งลงไป เติมใบ ผักชีต้นหอมซอย ซอยหยาบๆ นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดจากหลังบ้าน ใส่ลงไป แล้วก็ผักชีฝรั่งที่ใบหยักๆ ใส่ลงไปนะคะ ก็จะได้ต้มยำถ้วยนี้มานะคะ รับประทานรสเด็ดมาก ภาษาอีสานเรียกว่า แซ่บ แซ่บอีหลีนะคะ ขอจบคลิปอาหารเช้าวันนี้เพียงแค่นี้นะคะ ใครสนใจก็ทำรับประทานได้เลยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ